สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้นะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ความรู้ดีๆทางด้าน การลงทุนในหุ้นนะครับ วันนี้ก็จะขอนำเสนอนะครับ หุ้นราคาถูก ไม่ได้แปลว่าดีเท่านั้นนะครับ หุ้นในตลาดหลักทรัพย์ไทยณวันที่ 31 นะครับเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2567 นี้มีจำนวนทั้งสิ้น 895 บริษัท มีหุ้นราคาถูกเจ้าของ ลดกระหน่ำราคาเนี่ย ตั้งแต่ 30% จนถึง 89% แต่ไม่ควรลงทุนอย่างยิ่งนะครับมีถึง นะครับตองหนึ่งก็คือ 111 หุ้นนะครับ111 บริษัทนะครับ แล้วก็ ราคานะครับหุ้นบนกระดานเทรดเนี่ย ตลาดปิดณวันที่ 29 นะครับ มีนาคมพุทธศักราช 2567 ที่ผ่านมาวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย นะครับจำนวน 111 บริษัทเหล่านี้ มีตั้งแต่หุ้น 1 สตางค์ ไปจนถึงหุ้นละ 41 บาทนะครับหุ้นราคา 41 บาทต่อหุ้นกันเลยทีเดียวนะครับ เพื่อนๆถ้ามีสมุดปากกานะครับหรือนะครับสามารถใช้แนวทาง นะครับในการตรวจสอบลักษณะของหุ้นที่ราคาถูกนะครับ แต่มันไม่ดีไม่น่าลงทุนเนี่ยมันมีลักษณะอย่างไรผมให้ไว้นะครับ7ลักษณะของหุ้นราคาถูกแต่ไม่ควรลงทุนมีดังนี้นะครับ1ก็คือ มี price to book value หรือ PBV เนี่ย ต่ำนะครับ ก็คือ ตั้งแต่ 0.7 ลงไปนะครับ 0.1 0.2 อย่างเงี้ยนะครับ 0.3 0.4 อย่างเงี้ยนะครับก็คือราคา ต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชีหรือเจ้าของเนี่ย ลดราคาตั้งแต่ 30% ถึง 89% ซึ่งข้อนี้ก็คล้ายๆกับการลดราคาหลอกลวงผู้บริโภคด้านคุณภาพสินค้า ราคาถูกแต่ไม่มีคุณภาพแถมยังมีโทษอีกต่างหากก็คือทำให้ผู้ได้หุ้นบริษัทเหล่านี้ไปโอกาสขาดทุนใน 99% เหลือไว้ให้ 1% สำหรับหุ้นบริษัทพลิกฟื้นหรือหุ้น turnaround นะครับอันนี้สงวนไว้ให้ผู้ที่เชี่ยวชาญนะครับ ลักษณะที่2นะครับของหุ้น ราคาถูกแต่มันไม่ดีไม่น่าลงทุนก็คือมีหนี้สินมากเงินสดน้อยหรือไม่มีเงินสดเลยแถมติดลบอีกต่างหากนะครับก็คือไม่มีเงินสดนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นบริษัทโชนะครับคือบริษัทชทวีจำกัดมหาชนนะครับ บริษัทนี้นะครับ CHO บริษัทช.ทวีจำกัดมหาชน อันนี้เรามาดูงบการเงินกันเลยนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่ง งบการเงินของบริษัทช.ทวีจำกัดมหาชนเนี่ยนะครับเรามาดูว่าหนี้สินมากเงินสดน้อยเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ หุ้นของชนะครับ ซึ่งปรากฏในงบการเงินที่ส่ง ในปีนี้นะครับ มี DE ก็คืออัตราส่วนระหว่างหนี้สินกับส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ย เป็นเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ เน็ตช้านิดหนึ่งนะเพื่อนๆซึ่งตัวอย่างหุ้นที่ผมยกมาเนี่ยนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยหาข้อมูล นะครับจากโบรกเกอร์ ที่เพื่อนๆเปิดพอร์ตอยู่ก็มีนะครับวิธีการค้นหาให้เพื่อนๆกรอกตัวเลขนะครับ2ตัวนะครับก็คือ PBV 0.1 ถึง 0.7 เท่านะครับแล้วก็ปันผลเนี่ยก็คือเอา 0.5 ก็คือแบบหุ้นที่จ่ายปันผลไม่ถึง ครึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ ข้อมูลหุ้นเป็นร้อยบริษัทเหล่านี้ก็จะปรากฏแก่สายตาเพื่อนๆนะครับลองไปค้นหาข้อมูลเหล่านี้เพิ่มเติม ว่าหุ้นที่มีลักษณะทั้ง7ข้อเหล่านี้นะครับมาถึงประการที่2เนี่ยเรามาดู บริษัทช.ทวีนะครับหนี้สิน รวมกับส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างตั้งแต่ปี63เนี่ย หนี้สินรวมเนี่ย 2,201 ล้านนะครับส่วนของผู้ถือหุ้น 937 ล้านนะครับลงขันกัน900 กว่าล้านนะครับ หนี้ 2,000 กว่าล้านนะครับ แล้วก็มาจนถึงปีล่าสุดเนี่ยหนี้จาก 2,200 นะครับขยับเป็น 2,749 ล้าน ส่วนของผู้ถือหุ้นไอ้ที่ลงขันกันไปนะครับจาก900 กว่าล้านเนี่ยครับปีล่าสุดเหลือ528 ล้านหมายความว่าอย่างไร ถ้ายุบบริษัทณวันนี้เอาเงิน528 ล้านพร้อมดอกเบี้ยไปจ่ายนะครับหนี้นะครับก็ยังเหลือ หนี้ที่จะต้องจ่ายช่วยกันจ่ายอีก นะครับ 2,200 ล้านนะครับสมมติว่าเพื่อนๆซื้อหุ้นบริษัทนี้ไปในราคา13 สตางค์ เป็นล้าน2ล้านหุ้นหรือ 40-50 ล้านหุ้นก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเขายุบบริษัทหลังจากที่ เพื่อนๆซื้อหุ้นไปเขาเลิกกิจการแล้วเพื่อนยังถือหุ้นอยู่นะครับ เพื่อนจะต้องไปช่วยใช้หนี้ 2,000 กว่าล้านนะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับซึ่งเราไม่ใช่ว่าดูแค่ปีเดียวนะครับขาดทุนปี2ปียังพอทำเนานะครับบริษัทช.ทวีจำกัดมหาชนเนี่ย เข้ามาซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ใน11 ปีแล้วนะครับ แล้วฟอร์มตัวก่อนที่จะเข้าตลาดหลักทรัพย์อีกกี่ปีไม่ทราบนะครับ คราวนี้ประการที่ 3 อันนี้คือประการที่2นะครับหนี้สินมากเงินสดน้อยหรือไม่มีเงินสดเลยแถมติดลบอีกต่างหากนะครับประการที่3คือรายได้หายกำไรหด นะครับอาการร่อแร่ ถ้าไม่เลี้ยงไข้ไม่พลิกฟื้นก็จะตายไปเลยนะครับ อันนี้ก็ ถ้าเลี้ยงไข้เนี่ยมันเป็นความจงใจของผู้บริหารอันนี้ผมยกตัวอย่างหุ้นเมตะนะครับบริษัทเมตะคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนเป็นกรณีศึกษานะครับเพื่อนๆอย่าเพิ่งเชื่อนะครับให้รับพิจารณาไว้ก่อนว่าเอ๊ะนะครับ หุ้นบริษัทเมตาคอร์ปอเรชั่นเนี่ย นะครับ กำไรหายยอดขาย นะครับลดลงอ่ะมันเป็นยังไงนะครับรายได้หายนะครับยอดขายหายเนี่ยกำไรก็หดตัวนะครับอาการล่อแร่เป็นยังไงนะครับ อันนี้ ไม่ต้องพูดถึงหนี้สินแล้วนะครับก็เยอะกว่าส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ แล้วคราวนี้ นะครับ แล้วคราวนี้ เขา รายได้ นะครับรายได้รวมทั้งหมดเนี่ย199 ล้านนะครับปี63และปี64 65มาจนถึงปี66นะครับ ลดลงเหลือ80กว่าล้านนะครับ อันนี้ไม่ใช่รายได้หลักด้วยนะครับเป็นรายได้ไม่รู้จักจากไหน อาจจะเกิดจากการที่ขายทรัพย์สินนะครับเพราะว่าอะไร รายได้จากการดำเนินงานหรือความสามารถในเชิงธุรกิจเนี่ยนะครับทั้งปีเลยปี63เนี่ยนะครับ หาได้ นะครับ8ล้านกว่าบาทอันนี้ยังไม่หักค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้ารวมต้นทุนค่าใช้จ่ายไปด้วย8ล้านเนี่ยนะครับ มันจะเหลือเท่าไหร่ นี่แสดงว่าต้องขายทรัพย์สินหรืออะไรสักอย่างนะครับ ฉะนั้นรายได้จาก ธุรกิจหลักเนี่ยแค่8ล้านกว่าบาทนะครับ ปีล่าสุดนี่คือไม่มีเลยนะครับสรุปแล้ว4ปีเนี่ยนะครับรายได้หายกำไรหดนะครับส่วนของผู้ถือหุ้น ไม่ต้องพูดถึงมันก็ลดลง แล้วก็กำไรสุทธิต่อหุ้นก็ลดลงลดลงอย่างนี้นะครับเพื่อนๆลองดูนะครับหุ้นราคา100บาทเนี่ยขายให้เพื่อน17บาท นะครับถ้าหุ้นราคา1บาทขายให้เพื่อน17สตางค์อย่างเงี้ย ราคาตอนนี้ก็คือมีส่วนลดนะครับมีส่วนลดถึง 83% เห็นไหมครับแล้วก็ เรามาดูนะครับ เรามาดูข้อต่อไปเลยนะครับก็คือนอกจากรายได้หายกำไรหดแล้วประการที่4นะครับ รายได้เพิ่ม แต่กำไรติดลบทุกปี คือบริหารจัดการค่าใช้จ่ายไม่ได้ข้อที่3นี่คือรายได้หายนะครับกำไรก็หด นะครับ อันนั้นโอเคก็ล้อกันไปนะครับตามกันไป แต่ข้อที่4นี่แปลกมากเลยนะครับ บริษัทที่ว่าราคาที่เจ้าของลดให้เนี่ยนะครับ ล่อให้เราไปซื้อเนี่ยนะครับ อันนี้เราต้องพิจารณานะครับก็คือรายได้เพิ่มแต่กำไรติดลบบริหารจัดการค่าใช้จ่ายไม่ได้ ผมยกตัวอย่างเช่นหุ้น HHR นะครับ อันนี้ก็คือบริษัท H Hotel and Resort จำกัดมหาชนนะครับ เรามาดูว่า หุ้นบริษัทเนี้ยนะครับเขา มีรายได้เพิ่ม นะกำไรหดเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้หนี้สินปีล่าสุด 20,000 กว่าล้านนะครับส่วนของผู้ถือหุ้น 16,000 ล้านนะครับหนี้เยอะกว่าส่วนของผู้ถือหุ้น เรามาดูรายได้เลยนะครับตัวอย่างรายได้ ปี 63 รายได้ 2,200 กว่าล้านนะครับปี 64 รายได้ 4,000 กว่าล้านปี 65 รายได้ 8,800 ล้านปีล่าสุดรายได้ 10,000 ล้าน แล้วเรามาดูกำไรสุทธิครับ รายได้ปี 63 2,000 กว่าล้านติดลบไปอีก 2,000 กว่าล้าน แสดงว่าต้นทุนค่าใช้จ่ายได้ 4,000 กว่าล้านเห็นไหมครับ ปีต่อมากำไรเพิ่มขึ้นเป็น 100% นะครับจาก 2,000 กว่าล้านเป็น 4,000 กว่าล้านเนี่ยรายได้หรือยอดขายเนี่ย แต่กำไรนะครับกำไรสุทธิ หักไปแล้ว ก็ติดลบอีก 1,000 กว่าล้านเห็นไหมครับเพื่อนๆ ปีต่อมารายได้รวม 8,800 กว่าล้านนะครับ 8,800 กว่าล้าน มากกว่า นะครับยอดขายรายได้มากกว่าปีก่อนหน้านั้นอีกเป็น โหเป็นเท่าตัวก็คือ รายได้หรือยอดขายเพิ่ม 100% แต่กำไรสุทธิมี 14 ล้าน หาเงินได้ ขายได้ 8,000 กว่าล้านเหลือเงินเป็นกำไรสุทธิ 14 ล้านนะครับปี ที่ผ่านมาปี 66 นะครับ อันนี้งบการเงินก็แสดงนะครับปีที่ผ่านมา หาได้หมื่นกว่าล้านนิดๆนะครับเหลือกำไรสุทธิอยู่ 86 ล้านนะครับอันนี้กำลังจะบอกเพื่อนๆว่าหุ้นที่ว่ามีส่วนลดราคานะครับตัวเลขที่เราดูก็คือ PBV ข้อที่ 1 เห็นไหมครับ มีส่วนลดราคาอันนี้ก็ลดมาทุกปีเลยนะครับ เนี่ย100 บาทเนี่ยขายให้86 บาทเนี่ยปีล่าสุด100 บาทขายให้60 บาท1 บาทขายให้60 สตางค์อย่างนี้ มูลค่าหุ้นทางบัญชี4 บาทกว่าแต่ขาย นะครับเทรดนะบนกระดานเทรดเนี่ย2.70 บาทเห็นไหมครับเพื่อนๆมีส่วนลดราคาจาก4.48 บาทเนี่ยถึง 40% นี่แหละหุ้นราคาถูก โดยมูลค่าทางบัญชีแต่ไม่น่าลงทุนเพราะว่า มันประกอบด้วย ลักษณะ ข้อที่ 4 ด้วยนะครับข้อที่ 5 ก็คือหุ้นพวกนี้ไม่เน้นจ่ายปันผลเน้นบริหารขาดทุนไม่รู้ว่าเป็นความจงใจของผู้บริหารหรือเปล่า หรือว่าเปิดหลายบริษัทหรือไม่ทราบนะครับ ปีนี้มีหุ้น110 บริษัทที่ไม่จ่ายปันผลเลยเพื่อนๆลองคิดดูนะครับก็คือหุ้น นะครับที่ไม่จ่ายปันผลเลยมีถึง110บริษัทจากจำนวนทั้งสิ้น895บริษัทในตลาดหลักทรัพย์ไทย หุ้นเหล่านี้ก็110บริษัทเนี่ยคือราคาถูกกว่ามูลค่าทางบัญชีทั้งสิ้นนะครับ มีเจ้าของเนี่ยลดราคาขาย 30% ถึง 89% ต่อหุ้นนะครับ ลดราคามาก บริษัท100บาทเนี่ยขาย11บาทนะครับทั้งบริษัทเนี่ยนะถ้าลด 89% เนี่ยทั้งบริษัทเลยนะครับ100บาทเนี่ยขาย11บาทนะครับถือว่าลดกระหน่ำมากนะครับแต่ไม่ดีนะครับทำไมข้อที่5เนี่ยคือถ้าไม่จ่ายปันผลนี่ก็คือ ผลตอบแทนที่ถึงมือผู้ถือหุ้นจริงๆเนี่ยมันไม่มีเราจะไปหวัง จากส่วนต่างราคาเราซื้อถูกแล้วไปขายแพงนี่ยากเพราะมันเป็นบริษัทที่ผลประกอบการไม่ดีนะครับมันไม่น่าซื้อแล้วก็ลงทุนเพื่อให้ เกิด value driver ก็คือตัวผลักดันราคา นอกจากบริษัทเหล่านี้ติดลบมาหลายๆปีแล้วเปลี่ยนธุรกิจหรือเปลี่ยนผู้บริหารที่เก่งๆฝีมือดีมีคุณธรรมนะครับแล้วก็เปลี่ยนธุรกิจหรือทำธุรกิจเดิมแต่ผู้บริหารเก่งเนี่ยครับพลิกฟื้นนะครับ บริหารจัดการความเสี่ยงแล้วก็ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ผลิตภัณฑ์ใหม่ แล้วก็อาจจะกลายเป็นหุ้นพลิกฟื้นนะครับล้างขาดทุนสะสมลดทุนเพิ่มทุนแล้วก็พอมีกำไรก็เริ่มจ่ายปันผลอันนี้ก็จะกลายเป็นหุ้นพลิกฟื้นได้นะครับแต่ถ้าไม่มีการจ่ายปันผลเลยนะครับคือหุ้นเหล่านี้นะครับต่อไปประการที่6นะครับ มักรบกวนผู้ถือหุ้นบ่อยๆโดยวิธีการเพิ่มทุนผู้ถือหุ้น มีจำนวนหุ้นเท่าเดิมแต่จะต้องจ่ายเงินเพิ่มขึ้น นะครับอันนี้จากตัวอย่างเนี่ย นะครับเพื่อนๆดู นะครับทุนที่ออกชำระแล้วนะครับดู ทุนที่ออกและชำระแล้วเนี่ยอย่างหุ้นของบริษัทนะครับ เมตาคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนไม่ใช่อมตะนะครับเมตาคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนนะครับเพื่อนๆลองดูว่า ลงขันกัน เนี่ยครับจาก 1,274 นะครับล้านนะครับอันนี้คือทุนที่ออกชำระแล้วนะครับ แล้วคราวนี้ เพิ่มขึ้นมาเป็น 1,600 เพิ่มขึ้นมาเป็น 2,100 นะครับ แล้วก็ปีล่าสุดเพิ่มขึ้นเป็น 2,790 ล้าน เราไปดูว่าตัวเลขการเพิ่มทุนเพื่อนๆกดเข้าไปในช่องสิทธิประโยชน์นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่าบริษัทเหล่านี้นะครับ มันทำไมมันถูกแล้ว มันแปลว่าไม่ดีเพราะอะไร เพื่อนๆลองดูนะครับ เราจะไม่เห็นคำว่า XD คือจ่ายปันผลเลยเราจะเห็นแต่ นะครับ XM ก็อันนี้คือเรื่องของการประชุมนะครับ XM นะครับ XV นะครับ XR เห็นไหมครับ ก็คือพูดง่ายๆคือ XR ก็คือวันที่เขาจะหมดเขตเพิ่มทุนก็คือใครซื้อหุ้นก่อนหน้านี้แล้ว ถือจนถึงวันที่ 28 พฤษภาเนี่ยนะครับ อันนี้ปี 64 เนี่ย คือเพิ่มทุนนะครับอันเนี้ยคำว่า XR เนี่ยถ้าเพื่อนๆเห็นตัว XR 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 ทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับอันนี้คือบริษัทรบกวนผู้ถือหุ้น ก็อย่างที่บอกเพื่อนๆนะครับจาก ตรงนั้น นะครับ 1,200 ล้านปีล่าสุด 2,700 ล้านเห็นไหมครับจากพันกว่าล้านเพิ่มทุนเพิ่มทุนเพิ่มทุนเพื่อจะไปทำอะไรเพื่อจะไปบริหารให้มันขาดทุนแล้วเงินไปไหนหมด นะครับ ถ้าปี2ปียังพอว่านะครับเพิ่มทุนแล้วก็เปลี่ยนธุรกิจแล้วก็มีกำไรแล้วก็เอามาปันผลนะครับโอ้ก้าวหน้าขึ้นนะครับเพิ่มทุน2บาททำกำไรได้5บาทต่อหุ้นเนี้ยโอ้น่าสนใจผู้บริหารมีธรรมาภิบาลนะครับแต่เพิ่มทุนเพิ่มทุนไปอย่างบริษัทเนี้ยนะครับตัวอย่างเมตาเนี่ยครับเพิ่มทุนไป แต่ กำไรพูดง่ายๆคือยอดขายก็หายรายได้หายกำไรหดนะครับ นะ เพิ่มทุนไปเรื่อยรบกวนผู้ถือหุ้น นะครับ อย่างจากหุ้นราคา1บาทเนี่ยพอขอเพิ่มทุนอีก22นะครับเพื่อนมีอยู่ 100,000 หุ้นเนี่ย เพิ่มก็เพื่อนเพิ่มก็เพื่อนเพื่อนก็ต้องไปเพิ่มเงินอีกแต่ มีหุ้นจำนวนเท่าเดิมอย่างเงี้ยปีต่อมาเอาอีกแล้วเพิ่มทุนอีกละปีที่แล้ว22สตางค์ปีนี้50สตางค์นะต่อหุ้น นะครับค่าใช้จ่ายของ การซื้อหุ้นนะครับของเพื่อนก็เพิ่มขึ้น แต่ได้หุ้นเท่าเดิมนะครับที่ซื้อมาครั้งแรกแหละแต่เพิ่มทุนเพิ่มทุนทุกปีทุกปีเงี้ย หรือปีครั้ง2ปีครั้งอย่างนี้นะครับอันนี้ก็คือ มักจะ รบกวนผู้ถือหุ้นบ่อยๆแล้วโดยวิธีการเพิ่มทุนผู้ถือหุ้นมีจำนวนหุ้นเท่าเดิมแต่จะต้องจ่ายเงินเพิ่มเสมอๆอันนี้คือประการที่7ของหุ้นทั้ง111ตัวบริษัทเหล่านี้นะครับ ประการที่7คือหุ้นบริษัทเหล่านี้มักจะออกวอร์เรน หรือหุ้นลูก โดยจะมี V1 V2 V3 เป็นต้นต่อท้ายชื่อหุ้นแม่นั่นเองนะครับอย่างบริษัทเมื่อตะกี้ เมตาเนี่ยนะครับถามว่ามีวอร์เรนไหม XV นี่แหละตัววอร์เรนเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็น XV ไหมเนี่ย62ก็มี XV นะ64ก็มี XV 65ก็มี XV นะครับ66ก็มี XV 4ปีซ้อนนี่โห ออกวอร์เรนตลอดนะครับ อาจารย์ของคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตก็คือเบนจามิน เกรแฮมผู้ที่เขียนหนังสือ หุ้น VI นะครับ ก็คือ The Intelligent Investor นักลงทุนผู้ชาญฉลาดเนี่ย ซึ่งเป็นหนังสือแนะนำของคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตนะครับ บอกว่า ถ้าบริษัทไหนเนี่ยถ้าเราจะพิจารณานะครับ ออก warrant เนี่ยนะครับบริษัทนั้นไม่ควรจะเกิน 3% ของ นะครับทุนจดทะเบียน นะครับ อย่างเช่นทุนจดทะเบียน 100 ล้านเนี่ยก็ไม่ควรจะออก warrant เกิน 3 ล้าน นะครับ แต่บริษัทเหล่านี้ออก warrant ตั้งโอ้นี่ 4 ปีซ้อน เพื่อนๆลองคิดดูว่ามันเกินหรือไม่เกิน เอาแค่ง่าย ๆนะครับ เอาแค่ง่ายๆ อย่างปี 62 เนี่ยนะครับ ปีเดียวนะครับ 14 ต่อ 1 14 ต่อ 1 เนี่ยถามว่าเกิน 3%ไหมเพื่อนๆก็เอาคิดง่ายๆเลย 14 หุ้นเดิมเนี่ยออก warrant ไป 1 เนี่ยนะครับ เพื่อนๆก็เอา 1 เนี่ยหารด้วย 14 นะครับ คูณด้วย 100 เนี่ย เพื่อนๆก็จะรู้แล้วมันเกิน 3%ไหม แค่ปีแรกปีเดียวเนี่ยปาเข้าไป 7%ของทุนจดทะเบียนละ ไม่ต้องพูดถึงก่อนหน้านั้น และไม่ต้องพูดถึงอีก 3 ปีข้างหน้า นะครับตั้งแต่ปี 62 เนี่ยแล้วถัดจากนั้นมาอีก 3 ปีก็ยังออกละที่เราเห็นอยู่นี่ 4 ปีนะครับ เห็นไหมครับ รับรองเลยเกิน 3%แน่นอนนะครับฉะนี้คือ สรุปแล้วนะครับ ก็ หุ้นราคาถูกไม่ได้แปลว่าดีเท่านั้นเนี่ย ประกอบด้วยลักษณะทั้ง 7 ประการนี้ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ สรุปก็คือ PBV นะครับต่ำ นะครับ ก็คือมูลค่าทางบัญชีต่ำกว่า 1 ไม่ว่าจะเป็น 0.8 0.7 หรือ 0.1 นะครับ ก็คือเจ้าของลดราคากระหน่ำเลย Summer Sale นะครับ 2 ก็คือมีหนี้สินมากเงินสดน้อยหรือไม่มีเงินสดเลย หรือบริษัทติดลบนะครับ 3 ก็คือรายได้หายกำไรหด นะครับ 4 ก็คือรายได้เพิ่มแต่กำไรติดลบบริหารจัดการค่าใช้จ่ายไม่ได้ 5 ก็คือไม่เน้นจ่ายปันผล ไม่มีจ่ายปันผล บริษัท 110 บริษัทเหล่านี้ไม่มีจ่ายปันผลเลยสักบริษัทนะครับ ต่อไปข้อที่ 6 ก็คือมักรบกวนผู้ถือหุ้นบ่อยๆ โดยวิธีการเพิ่มทุน ประการที่ 7 เลยครับ ก็คือหุ้นบริษัทเหล่านี้มักจะออก warrant หรือหุ้นลูก โดยจะมีอักษรย่อ V1 V2 V10 V12 เนี่ยต่อท้ายชื่อหุ้นนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก SETSMART แล้วก็ Settrade นะครับ รู้สึกขอบคุณ Settrade SETSMART ที่นำเสนอข้อมูลนะครับ และก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ นักลงทุนทุกคนครับ วันนี้สวัสดีครับ